สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ GFOX Spot t o Tour นะฮะตอนนี้ผมอยู่ตีหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยครับศูนย์เดียนรู้ของอันหมู่บ้านสันสรีนะหนองเลิงซาซอำยเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับกิจกรรมวันนี้ผมก็ได้มาต่อเนื่องจากอันอคลิปก่อนๆหน้านี่ตีเราได้มาที่ตามการทำงานของอกรมยธทาธทิการนะฮะแล้วก็ผังเมืองแล้วก็อัน ทีมงานที่เป็นกำลังทำโครงการอา,อารยะเกษตรครับเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะฮะแบบอารยะเกษตรตามพระราชดำรินะฮะโดยกระทรวงมหาทยเปิ่นก็ได้มีโครงการนี้ามาลงไว้ตีอันอำเภอแม่ใจของเขาซึ่งเป็นหนึ่งในหกพื้นที่น้ำรองนะของประเทศไทยนะฮะแล้วก็วันนี้ครับจะเป็นการ าทาพิธีเปิดการคิิออฟโครงการนี้นะซึ่งตอนนี้ครับการจัดเตรียมพื้นที่สถานที่มูกรมโยธาธิการกับมูเทศสสบาลตำบลเจริญลาดก็จ่วยกันกลางเต้นถึงป้ายแล้วนะฮะผมก็เลยมาสังเกตการก็กเห็นการทำงานของอหน่วยงานต่างๆอยู่นะวันนี้จะมีกิจกรรมอันอยางพ่องเดียวเขาจะมาพอไปพร้อมๆกันครับ นี่ฮะโดยกำหนดการคร่าวๆที่ผมหู้ก็คือเก้าโมงเกินนี่จะเริ่มการลงทะเบียนนะฮะแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเปิ่นก็จะมาเป็นประธานในพิธีเปิดครับแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆเข้ามารวมหลายหลายหน่วยงานอยู่ส่วนจะมีผ่ายพ่องเดียวเขาไปดูตีป้ายครับเพราะว่าวันนี้เปิ่นจะมีการปลูกก็ไม้นี่ครับแต่ละหน่วยงานนะฮะ หัวหน้าส่วนต่างๆนะฮะผูบ้บริหารก็จะมาปลูกเอาเหลิกเอาใช้ยต๊นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแฮหนึ่งโครงการตีอำเภอแม่ใจเ้เฮากาลังจะมีแต่ผมมหันป้ายนี่ก็นนะ่าสนใจครับก็บคือเป็นผังของการทำโครงการครับเดี๋ยวเฮามาดูกันครับว่าผังโครงการในส่วนนี้จะมีกิจกรรมอะไยังพ่องนะฮะ ยังตีเขาได้หู้ได้ทราบไว้นะครับว่าอันโครงการนี้ตีเผาผมจําได้มันจะมี UC ส่วนมันก็คือ,อส่วนเหนือสุดปุ้นนะครใกล้จะถึงอันก็กลางนา้ำรูหัวใจนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีประมาณารวมถึงตอนนี้ได้วยก็ประมาณสามร่กว่าไร่ครับแบ่งการพัฒนาโครงการเป็นสีส่วนส่วน,วนปลายสุดตั้งเหนือติดตั้งอันก็กลางนา้ำรูหัวใจก็จะเป็นส่วน ตีมีคอนเซปต์ว่าจากนภา,านะฮะ,ะแล้วก็ลองทัดลงมานะฮะก็ะผ่านภูผาแล้วก็ส่วนที่3เรียบท้องนาแล้วก็ส่วนตีสีก็คือส่วนบริเวณตั้งแต่บ้านควายจนมาถึงจุดเดียเฮวยืนนี้คือเป็นส่วนสู่มหานาทีนะฮะอันนี้จะเป็นหังของส่วนสู่มหานาทีคือพื้นที่บริเวณนี่ประมาณ ผมไม่แน่ใจว่ากี่กี่ไร่นะฮะแต่เป็นส่วนที่4ซึ่งจะเป็นส่วนตีได้นํามา,าทําเริ่มโครงการก่อนในการคลิกอฟอฟเขามาดูผังคร่าวๆก็น,นะฮะหลายๆท่านอาจจะอยากห้ว่าปนเฉยยังพ่องนะฮะผมเริ่มจากหัวหัวนี้เลยผมกับพึ่งจะหันป้ายรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะฮะอ,อันนี้จะส่วนบริเวณลานด้านหน้านะทางเข้านะ ถาสมมติเข้ามาตังบ้านสลีนะฮะสันสลี่เข้ามาปุ๊บจะมีตังเข้าแล้วก็จะมีคกว่าบอํำกัดกำจำกัดเชื่อโลกมันจะมีอันบอเมือรถผ่านมานะเข้ามาปุ๊บมันก็นจะเป็นพื้นที่วางป้ายพื้นที่ป้ายโครงการนะอันนี้ก็จะมีป้ายโครงการขนาดใหญ่ตั้งอยู่นะ่านี่ครับงานจะทำป้ายโครงการเฉลิมพระเกียรตนะิเนี่ยรับผิดชอบโดยเทศบาลตำบลบนเจริญลาดครับหลังจาก หน้าไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับถ้าเรามองลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นบริเวณผามงว่าผามควายของพี่น้องบ้านสันสลีครับสันควางหรือบ้านอื่นๆทีปุ่นเอาควายมาเลี้ยงในบริเวณนี้นะนี่ก็จะเป็นพังบ้านงัวบ้านควายนะฮะงานวางเครื่องสูบน้ําและระบบโซล่าเซลพลังงานจังหวัดพะเยาหรือวางถังสูงเพื่อกระจายน้ํานี่จะเป็นของพลังงานจังหวัดพะเยาครับนี่ครับก็จะมีการ พื้นทีดน่ด้านด้านด้านหลังบ้านควายเป็นพื้นที่ว่างก็ะจะมีการขุดบอ่อนะฮะขุดบอ่อพักน้ำอยู่3บอ่อนะฮะหนึ่งสองสามนะฮะบ่อ,บอนี่น่าจะรับผิดชอบเนี่ยฮะงานขุดบอ่อบําบัดน้ําเสียและลองไส้ไก่อ่ามีของไส้ไก่ตัวหนะ้าสีฟ้ากระจายน้ําเอาไวเ้เป็นห้องรออนี่ฮะเป็นห้องรอนหน้ามาลงมาบอนะฮะรับผิดชอโด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาครับกรมชลประทานครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของการคุดบอะะ่อสามบ่อนี่นะฮะอ่าสามบ่อแล้วก็บริเวณหลอบบอ่อนะฮะบริเวณหลบหลบบ่อ,บบอพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะฮะก็จะเป็นงานปลูกพักสวนครัวนะรับผิดชอบโดยพัฒนาชุมชนพัฒนาที่ดินและกเกษตรจังหวัดพะเยาร่วมมือกันนะฮะในเรื่องของการทําการกเกษตรหอลบบอ่อนะฮะตีผมสนใจ อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องการทาโครงการอรยะเกษตรก็เป็นเรื่องของการปลูกพักี่ยครับส่วนครัวนี่แหละฮะวันนี้ผมได้จวนมูแม่แม่กลุ่มปลูกพักแหลกปลาตีทํารวมกับเคทํารา์ปลา,ปานองทางซ้ายประมาณ2-3ปีที่แล้วนะฮะอยากจะให้มูแม่แม่มาฟังรายละเอียดด้วยเพื่อใครสนใจมาจุ่ยปลูกพักปลูกไม้กินปลูกพักปลูกไม้ขายก็จะได้ ตดสินใจเข้ามาร่วมโครงการตัวอวันนี้เดี๋ยวเขาคงจะได้ปะมู่แม่ตัวไอนะครับมาประมาณสักเจ็ดแปดคนนี่แหละฮะอ่าจนจวนมานะฮะอ่าคุณแม่จันแดงกลับมาตัวอนะฮะอ่าต่อไปครับพื้นที่ด้านหน้านะครับฝั่งใกล้ๆข้างๆกับผามควายเนี่ยมันก็จะมีงานปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะฮะก็จะเป็นปศุสัตว์ทางหลวงชนบทพัฒนาที่ดินและเกษตรจังหวัดครับก็จะมีการปลูกแปลงพักนะฮะ อันนี้เป็นเรียกว่าอัน,นเป็นการปลูกแปลงหญ้าครับนี่แล้วก็น,นี่ก็จะเป็นงานวางท่อระบบสปริงเกอร์ลดน้ำยาเลียงสั์นะอันนี้เทศบาลตำบเลเจริญราษฎร์จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอันการวางระบบน้ำนะฮะนี่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นวางระบบน้ำส่วนพื้นที่ไม้พุ่มนะฮะ มันจะมีปลูกในงานปลูกปลาอุทยานแห่งชาติแม่ปืมสํานักงานป่าไม้ที่2เชียงรายแล้วก็สํานักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์15บห้าอ่าทรัพยากรธรรม,มาชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็จะเป็นเขตธรรมาชาชป่าหนองเลงซ้ายอุทยานแม่ปูมนะฮะในส่วนของอ่สํานักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์สิก็จะมีส่วนรวมในเรื่องของการปลูกป่าเพื่มพื้นที่สีเขียวตัดนี้นะฮะแล้วก็งานบำบัดน้ำเสียโดยใช้ผักตบชาวาเป็นองค์การ จัดการน้ำเสียกรมโยธาธิการและผังเมืองประมงและกศูนย์วิจัยประมงครับอันนี้จะเป็นงานเรื่องของอผังครอบคลุมทั้งหมดอยู่ตีอยู่ในโครงการนะฮะแล้วก็หมส่วนหนึ่งครับพื้นที่ทําแซนวิชปลาประมงนะประมงก็จะเป็นตรงนี้ครับงานปั๊บแนวตะลิงก็จะเป็นของกรมชลก็จะมีการปั๊บตะลิงเพื่อปั๊บภูมิทัศน์ให้สวยงามแล้วก็ตัดนนี่ก็จะมีการทําแซนวิชปลาเป็นตีพัก ของป้าลบของป้านะฮะเพื่ออนุรักษ์เพื่อขยายพันธุอ์อันนี้ก็จะเป็นอันอแผนผังคร่าวๆที่ผมอ่านแล้วเข้าใจก็ซื้อพอแม่พี่น้องได้หู้ได้หัวหนว่าเป็นประมาณนี้ครับส่วนรายละเอียดในเรื่องของการมีส่วนร่วมใครจะเข้ามามีส่วนร่วมตั้งใไดได้พอ่องพอแม่พี่น้องเจ้าบ้านพื้นที่ไหนกุมเป้าหมายจะเป็นภัยพ่องก็เดี๋ยวเขาจะมาดูกัน ต่อต่อไปนะฮะซึ่งตอนนี้ครับทางกรมชนประทานเขตท่ามางสะปานหนองเล็งซ้ายเทศบาลตำบลเจริญลาดกันเริ่มทยอยลงมาเตรียมอุปกรณ์แล้วนะฮะนี่ฮะหน้าที่ของการเตรียมก้าไหมก็เป็นของเขตท่ามางสะปานหนองเล็งซ้ายครับ แต่และภาคส่วนกับแบงหน้าที่กันจัดงานเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นเวลาเาะะลก้าโมงแปดโมงปลายแล้วฮะแล้วก็นี่ครับนายพิรัชจันทิมาในอำเภอแม่ใจครับกับมีปลูกต้นนี้นะฮะเอามาดูครับว่าจะมีหน่วยงานนนหนพอ่องอาอันนี้พระราชป,ปริยัตอาวัดสรีคมคำครับเจ้าคณะจังหวัดพะเยาครับแล้วก็ตังปุ้นครับ นายเจษดาเงินทองผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาครับนายพุทธพจน์ครูประสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่อัุรักษ์ที่15เชียงรายนายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับมีต้นใหม่ต้นใหญ่มาเลยนะ สวัสดีครับเตรียมต้นอย่างหน้าห้องนี่ครับบัดมียงหินครับฮะยงหินอ่าจามจุลีจามจุลีขมขามอ่าขมขามเนาะติงหลังติงหลังโอ้โหนี่คัดเหลือกต้นม่อมๆมาดึงนั้นเนาะครับสุดยอดครับเขคทำราสปาหนองเล็งซ้ายครับสวัสดีครับหัวหน้ากองครับสวัสดีครับพี่เสมครับพี่ลินครับนี่งานเตรียมก้าไม้นะฮะ เคทําลาสัตว์ป่าหนองหลิ้ง้ายแลบพิชอบดูแลนะฮะต่อไปครับนายจีระทรงพุทธภูมิหนวยการสํานักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่2เชียงรายนายรัฐพนลนราดิสรครับนี่ครับผู้ัวราชการจังหวัดพะเยาครับนี่แล้วก็นายอารัญกิติเรืองแสงครับผู้แทนผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมืองอ่า นายนรินทร์กวางทองนะโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยาครับนายนรงน้ำพึ่งครับโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงรายนี่ครับเขียทําลาตส์ปานองทางซ้ายเป็นกับเตรียมหลุมเตรียมพวนเอ่อเตียมปรุงดินใบฮือนะมีปุ๋ยคอกมีดินมีใบไม้เศษใบไม้นี่ฮะ ขุดหลายวันเหมือนกันครับระว่าดินตอนนี้แข็งมากครับเห็นเจ้าหน้าที่เคทําลาเป็นมาเตรียมพื้นที่ว้ฮื่อนะฮคุดระยะอันนี้5้คูณหเมตรนะครับนอห้าคูณห้าเมตรครับมีพื้นที่ว่างในการปลูกแต่ละต้นเป็นระเบียบเป็นแนวเป็นแถวด้วยนะฮะโอเคครับอ่าส่วนหน่วยงานอื่นๆก็เตรียมเครื่องจักกอย่างมาเรียบร้อยวันนี้พิธีเปิดคลิกออฟนะฮะแสดงถึงความพร้อมเพรียงของ หนงานต่างๆตีมีส่วนร่วมในเรื่องของการทำโครงการอารยเกษตรนะร mm hmm. นี่ครกรมโยธาธิการและผังเมืองก็มาเตรียมตั้งแต่เจ้าเลยนะครับผม mm hmm. สถานที่นะฮ mm hmm. ะแอนเป็นกับกังวลจะบัตตันกังวลกลัวบัตตันเปิดนะครับนี่สุดยอดเลยครับพร้อมเพรียงมากนี่แตง่งแล้วก็นี่ครับด้านหน้านี่มีริบบิ้นไว้เตรียมตัดโตอยนะฮะ mm hmm. อ่า นี่ครับและนี่คือจือโครงการเต็มๆของโครงการอารยเกษตรครับโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริจากนับพาสผ่านภูผาเรียบท้องนาสู่มหานาทีบริเวณหนองเลงไซายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาของเขาครับและส่วนตีเฮายืนตนนี้เป็นส่วนสู่มหา,าทีนะฮะเป็นโซนตีซีแตนได้นำมานำรองก่อนนะ,นะอะ่ โอเคครับเดี๋ยวจะได้ผมก็พักคลิปนี้ไม่ก่อนนะเดี๋ยวขอพักเก็บภาพหนึ่งแล้วเดี๋ยวสักครั้เาจะามาดูบรรยากาศงานเปิดกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมก่กนรอแฮมสักน้อยเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ